อืม โอ้ย นอนสบายจังเลย อืม
นี่ไม่ใช่ห้องเรานี่หว่า โอ้ เสื้อผ้ายังอยู่ครบ ไม่มีอะไรเสียหาย นี่ อยู่ที่ไหนวะเนี่ย ห้องใครวะ เฮ้ย ว้าว ชัดเลย
มองอะไร
นม
เฮ้ย
เออคือ โอ๊ยฉันหมายถึงว่าฉันมองคุณนั่นแหละ เออคุณ ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ แล้วไอ้ รอยแดงๆนั่นรอยอะไรอ่ะ
เฮ้ย นี่คุณจำไม่ได้เลยเหรอว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น
ไอ้สิแม่
โอ้ย โอ้ยเมื่อไหร่จะถึงเตียงวะเนี่ย โอ้ย ขึ้นไป โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคุณคุณ เออโอ้ย เฮ้ย คุณจะทำอะไรอ่ะ เฮ้ยคุณ
ซิกแพค
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
อืม
อืม เออ
มันเคี้ยว
เฮ้ย ไม่ได้กัด นี่คุณกลับห้องได้แล้ว ไปไป
คุณฉันขอโทษนะ
ไปกลับห้องได้แล้วนี่มันเช้าแล้วเดี๋ยวผมต้องรีบไปทำงานด้วย
บางครั้งดีมันฝันบางครั้งกลับเงียบงันจนฉันนั้นก็หวั่น
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ